จริงหรือเปล่าเนี่ย
ตัวจริงต้อง แม่พี่หมายกราบเป็นญาติของสายยันสัญญาเลย
อ้าวติด
กะละนาดเขาตีอย่างเงี้ย
เลือกเลยครับเอาเบอร์ไหนแล้วก็พากันเข้าไปข้างในได้เลย
ไปไหนแล้ว
ฮะ
พี่อะ
อะไร
พี่อะ
ทำไมพี่
พี่อะพี่อะ
อีเหี้ยเดี๋ยวกูถีบขวามืออยู่นี่ล้วงซะเลยจะเลิดเลย
พี่อะหลบหน่อยเตี้ย
ทำไม
หนูจะคุยกับพี่อะคนนู้น
แฮะพอเห็นใหม่แล้วลืมเก่านี่แกอีจังไรจับไกลๆก็ได้
พี่อะหลบไป พี่อะหลบหน่อยพี่อะ พี่อะหลบหน่อยฮะพี่อะ
จับเป็นขนมเปียกปูน
เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเขาเล่นกันอย่างนี้เลยคันนี้
โอ๊ย
อ๋อ
ลิเกคณะนู้นน่ะ
ลิเก อ๋อก็เล่น
โอ้โห
แกถีบฉันทำไมเนี่ย
กูยกกูไม่ได้ถีบกูยกขาจับกางเกงพอดี
โอ้โห
เดี๋ยวก็ฉีกหมดไม่ได้ใช้งาน
อะไรฉีก อะไรฉีก
กระโปรงฉีก
คิดว่าเป็นกระโปรงนะ
กระโปรงฉีก
โอ้โหมึงตัดกระโปรงร้านไหนมาเนี่ย ตอแหลจริง
ใครตอแหล
คนที่บ้านกู
ไลฟ์สดอยู่
ว้ายตายแล้ว
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
หายแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้โก้ไอ้โก้ไอ้โก้จับไอ้โก้จับไอ้โก้จับโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห
เออ
แกก็เอาฉันไปเล่นที่บ้านเลยสิพี่มิตรเดินตัวตรงๆหน่อย
เดี๋ยวก่อน
มันไรไส้ กระโปรงเป็นรูไปแล้วมั้งมันไรไส้
พี่มิตร เมื่อกี้ โอ้โห
ทำไม
นึกว่าอยู่ในเซเว่นเลย
เฮ้ยยังไงยังอยู่ในเซเว่น
ทำไมอะ
โอ้โห ฟุตลองแท่งเบลเลอร์
เฮ้ยน่าเกลียด
ไอ้นั่นมันตัวเล็กลองตัวยาวๆมั้งไหมล่ะ
ใครกดหัวพี่เมื่อกี้เนี่ย
ไม่ได้กดครับ
ใครกดหัวพี่
ผมจะดึง
ใครกดหัว
กูเองครับ
อ่ะเอาไปห้าร้อย
เอ๊ะ
อ่ะ
จะให้มันเรื่องอะไร
ค่าจ้างกดหัว
นี่ก็ล้วงจัง
เออ พี่อะ
ฮะ
เพี่ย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 
พูดอะไรเนี่ย
เนี่ยหน้าก็อยู่กับลิเกตูดกูอยู่กับมือละนาดเลย
อีนี่ไว้ใจไม่ได้
พี่มานี่หน่อย
มีอะไร
เขาเขามีเรื่องเรื่องถามพี่อ่ะ
มีเรื่องจะถาม มีเรื่องอะไร
อืม เขาใหญ่หรือยัง
โอ้ย
ใหญ่หรือยังเหรอ
อีจังไหลดูนั่น คว้าแม้ไปดมมับเลย
<laughs> เออ
นี่
น่าเกลียดจังเลย
นี่ ลิเกเลิกแล้วมึงมีสำลีไหมล่ะอะไร
แน่แน่หนูเนี่ยเหมือนฝันเป็นจริง
ฝันยังไง
จ้องตั้งแต่ยังไม่แต่งหน้าแล้ว
อ๋อ
ทำยังไงกูจะได้เล่นคู่กับพระเอกคนนี้พอได้เล่นคู่จริงๆไม่ใช่ของหนู
เอ้ย ให้ใครวะ อยู่กันสี่คน
ขอบคุณครับขอบคุณครับที่ให้
สาธุถ้าหากว่าอามีชัยอยู่ณสถานที่นี้จริงๆขอให้มีมาลัยมาให้ผมด้วยเถิ โอ้ยอามีชัยส่งไอ้พวกนี้มา
ขอบคุณครับขอบคุณครับที่ให้กันสองคนครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกคนเลยนะครับ ขอบคุณจริง ๆ นะครับ ที่ไม่ให้ผมสองคน
ขอบคุณนะ
ขอบคุณจริง ๆ นะครับ
ขอบคุณน้องสาวนะ
ขอบคุณมากๆกันเลย
ขอบคุณน้องสาว
ขอบคุณที่ติดให้นางเอกอุตสาขอบคุณที่ติดให้ดาวตลกมิตรรัก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณที่กูสองคนไม่ได้ครับ ขอบคุณครับ
มึงจะพูดทำไมให้กูอายเนี่ย แล้วกูลิเกพี่โลกด้วยเนี่ยเดี๋ยว
ก็ขอบคุณ ก็ขอบคุณไงก็ขอบคุณครับที่
แล้วพวกลิเกพี่โลกไปนั่งไหนกันหมดวะเนี่ย
อยากอยากได้รางวัลหรือเปล่า
อยากได้ครับ
อยากได้ไปอยู่กับพี่เดี๋ยวพี่ติดให้
เออมันก็น่าคิดนะ
หวาน
ถ้าไปมี
ขอบคุณ
เจี๊ยบ
ติดให้
ครับ ขอบคุณชาวพิโลกที่นั่งกันดูตาแป๋วและไม่ลุกไม่คิดจะลุกไม่คิดจะอะไรกันเลยที่นั่งกันดูพัดกันเฉยสุดยอดมาก
อาม อามีชัยฝากมามั่งปะ อามไม่ได้ฝากเลยใช่ไหม
เขาบอกให้แกไปเอา
ไปเอากับ
เอากับลุงมีชัยนู่น ขอบคุณนะขอบคุณน้องสาวแล้วก็ขอบคุณนางฟ้านะที่อยู่ แสนไกลไม่มีมาไม่ได้ยังให้ตังค์เอาแล้วของพี่มิตรแกล่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว ฮะ
ของพี่มิตรอ่ะ
เนี่ย
ผิดเปล่า
อ้าวแล้วของมึงก็ของกูแล้ว แม่กูยังแม่ยังไม่มาเซ่
ยังไม่ถึงนะ
เออรถไฟยังไม่ถึงรอบ
เฮีย
ร้อยเดียว
ฮะ
ก็
พูดจังขนาดนี้แล้วยังไม่ให้กันครับขอบคุณครับ
ก็ก็ไม่มีอะไรมากหรอกที่มาวันนี้ก็แค่อยากจะมาถามว่า
มาวันนี้ มาถามว่า
ตัวเองตัวเองเป็นเหมือนเขาเป็นหรือเปล่า
เป็นยังไง
เวลาเขาอยู่คนเดียวเวลาเขาเห็นตัวเองนะ ไลฟ์สดทางเฟซบุ๊ก
ทำไมคุยกับพี่ดีๆที่จะไปหันไปมอง
สาธุใครเอาตังค์หนูไปนะตังค์หนูมีสองแสนฝ่าน่ะ
จะเก็บไว้ให้ตะกี้แม็กมันหลุด
โอ้โห
แกนี่มันขี้ขโมยอยากได้ไหมตังค์เนี่ย
ก็อยากได้อะ
อยากได้พูดตาม
ได้
ร้อนเว้ย
ร้อนเว้ย
จะบ้าแล้วเว้ย
จะบ้าเลยเว้ย
เออคนบ้าใช้ตังค์ไม่เป็นไม่ต้องเอา
กูไม่บ้าเว้ย
เอาฝากไว้เดี๋ยวหาย
ใช้ตังค์เป็นนะ
ไม่เอาอ่ะไม่อยากเล่นกับโจ๊กเยอะโจ๊กมันคล่องคอไม่กระดุกกระดิกไม่กระดะอะไร
ทำไม แล้วมึงจะรู้ตอนนี้เขากำลังแย่งกันจะตาย
ว่ายังไง
ย่างอะไร แหมเขาตามยิงกันนะสิ
เฉยๆเหอะ
นี่
ทำไม
เนี่ยมึงเป็นอย่างนี้แหละอุตสาพอผู้ชายไม่ตามตูดก็ทำเป็นโปรยทางให้
ผม รางวัลนี่มันเป็นอุปสรรคหรือเปล่าเนี่ย
มันเป็นอุปสรรคเดี๋ยวผมไปเก็บให้ก็ได้ครับ
กูอยากจะเป็นตังอีพวงนี้จังเลย
<laughs> ฮะ
บอกตรงๆเลยนะที่มาเนี่ยเขารักพี่อะเขาอยากได้พี่ทำผัวเขาอะ
ฮะ คุณพระช่วย
เออ
เออเออ
ไม่ <laughs> เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรสาดสาดไปก่อน
ฮะ
สาดสาดไปก่อนไม่เป็นไร
ตกลงตะกี้นี่ผิดใช่ไหม
ไม่เป็นไรคนดูยังไม่รู้เล่นใหม่สิวันนี้เชื่อกูเล่นใหม่ดิ
ฮะคุณพระช่วย
ยังได้หลอมแหลมหลอมแหลม
สงสัย
พยายามหาเข้าไป
อุตส่าห์ที่สงสัย ผิวเนื้อนมไข่ตัวใครกันล่ะ
เฮ้เฮ้ทะลึ่ง
กิน จึงรอน่ารัก ในลองเอ่ยปากรักน้องหรือเปล่า รักนางกองพระเอกจ๋า
ยังไงก็ไม่รัก โอ้โหเฮ้ยหรือยังไงดีวะเนี่ย
อุ้ย โอ้
โอ้ย
โอ้ อา
น่าเกลียดทำอะไรเนี่ย
อา อาอา
เป็นอะไร
อา
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ยัด
ฉันเริ่ม
มิตรรัก
ทำอะไรของแกเนี่ย
เขาห้าม
ไม่มีไม้ว่ะ
เฮ้ย
มิตรรักเขาห้าม ทับวัดในวัด
รัก
ช่างไร
จะให้พี่มาดูดนมจากเตาทำเล่นตัวมัวอยู่
เออ
เฮ้ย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 
ทำไมจูบน้องไวๆอย่ามัวงีเงา
โอ้ยกูหนีไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวหารกัน
จะจูบซ้าย
บอกให้หยุดไง
หรือจูบขวาหรือพี่จะมาดูดนมสองเต้า
ว้าว
จะดูดตรงไหนพระเอกจ๋า
โอ้
อ๋อ อ๋อ
เฮ้ยเอาอีกแล้ว
อ๋อ อ๋อ
เป็นอะไร
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ อ๋อ
ทำบ้าอะไรเนี่ย
โอ้ย ไป แย่ไม่ดูเลย
ทะลึ่ง
จะดูตรงไหนพระคุณอาย
เลือกเอาเลือกเอา
หรือพี่ไม่เคย ดูนมสองเต้าเฮ้ย
บอกให้หยุดไง
เอ๊ะ
พระเอกกอดหนูอ่ะ
บอกให้หยุดไงบอกให้หยุดไง
พยายาม
บอกให้หยุด ไม่ให้ตบมาเลยนะ
มันไม่ยอมมันไม่ยอม
อย่าคิดจะมาตบเขานะ
ทำไม
งานนี้เขาก็มาฟรีอยู่แล้วมาตบโดนตบฟรีได้ยังไง
ห้ามตบใช่ไหม
ห้ามตบเดี๋ยวจมูกหลุด
กลับไปเถอะแม่คุณเอ้ย
ทำซึมกระเธอดื้อแท้บอกกันแฟร์ๆเลยพี่ เงย
เฮ้ย
กูเคยยินแต่ฮืออี
<laughs> ลิเกที่ไหนเนี่ย
อีอันนี้นะเฮ้ย มึงเอาที่ไหนมาเนี่ย
ลิเกที่ไหน
ได้ได้
เฮ้ย
ก็เล่นลิเกอย่างเงี้ยบ้าๆบอๆที่มีคนดูอ่ะ
อ๋อ
เล่นดีๆไม่ค่อยมีคนดูเท่าไหร่
อ๋อ
ทีหลัง
ต้อง
เฮ้ย เหลี่ยมสุดยอดมาก
จะทำซึมกระเธอแม่ทำดื้อแท้ แม่บอกกันแฟแฟเลยพี่ อย่าแปรผัน ไปของพี่เฮ้ยตูดพระเอกแข็งเปี้ยเลยว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ค่อยได้ใช้งาน
อยู่อยู่บนกระดานกระดานโต้คลื่นหรือเปล่าเนี่ย
ธรรมดามันมันเก่งบ่อย
มึงนึกว่าเล่นในนี้ไปก็แล้วกัน
เออลองมายืนแผ่นเดียวกันดิไอ้หนู
คิดว่า คิดว่าเล่น windsurf ไป
อายืนแผ่นเดียวไหนลองดิ
ไอ้หนูเดินได้ลูก
เอ้ย แหม
หลอกเด็กไปยืนยังไงเนอะ
มึงเอาเอามึงลองยอมสิเรื่องจะไปยังไงเอาลองรอยอมที่กูจะได้ดู
อย่าแปรผันเชิญมาฟังของฟรี รับรองของดีใช้ได้ เป็นชายเจ้าชู้ เป็นงูต้องฉก
โอ้โห
เป็นมวยต้องชกตามช่างพิมิตร
กูไม่รู้จะวางตรงไหนเลยเนี่ย
อะไร
หนูได้บีบไข่พระเอกแล้ว
โอ้ยจังไรเดี๋ยวกูถีบแม่
บ้าจริง
นี่ตกลงที่ถามจริงๆเราอุตสาปีนี้มึงสะสมคะแนนไข่หรือว่าไง
กำลังทำแต้มอยู่
ที่เขา
โอ้
ที่เขามางานช่วยนี่เขาจ้องบีบไข่
ปากเสีย
จับไข่บ่อยไงจับไข่แกะดาว
เป็นชายเจ้าชู้ เป็นงูต้องชกเป็นมวยต้องชกตามช้างแม้มาทำบึกบึนเฮ้ยยืนบัง
ทำไม
หรือพี่ไม่มีช่างจะใคร
โอ้โห
ว่า ยังไง พ่อไก่ง่วงไก่พี่มันง่วงหรือไง
โอ้โห
เล่นกันนานได้ไหมฉาก
แผล
เดี๋ยว
เนี้ย
จะเอานานไปถึงไหน
หน้าอยู่นี่
นี่เขาไม่เรียกว่าไก่งวง
เรียกอะไรวะ
เขาเรียกไอ้เห่าดง
กลับไปเดี๋ยวนี้นะ ยังไงพี่ก็ไม่ชอบ ชอบอย่างเดียวก็ชอบรางวัลเนี่ยอยากได้
ไปป้าพี่ให้หมดเลย
แม่
<laughs> กลัวโดนหลอกอะสิ
เขาบอกกลัวโดนหลอก
โอ้
และข่าวหนูดังขนาดนั้นเลยเหรอ
ชัยยาไม่เอาว่าลองให้ก็
เฮ้ย
กูต้องลอง
ไอ้นี่แม่งจ้องจะเอาอย่างเดียวเลย
เอาละ
ไตอดไตอยากมึงมึงเนี่ย
อืม
ตังใครขโมยแม่งเลย
ไอ้จังไรขโมยตังตัวเอง
ช่างสวยไม่ธรรมดาอุตสาวดี ลูกแม่
โอ้ย
ลงกูไปแล้ว
ไปทางไหนแล้วเนี่ยอยู่ไหน
เฮ้ย
อยู่นี่
ทางนี้
โอ้โห
โอ้ย
มันหวานอย่างนี้เองพระเอกหนุ่มๆจูบแต่มดแดงโอเค็มปีเลย
แม่
เฮ้ย
เฮ้ยเขาเล่นงานบ่อยไง
บ้าบอ
เร็วๆลิเกยังอยู่เยอะ
สวย
ได้มึง
<laughs> ไม่ธรรมดา
เอาลวงอีก
อุตสาวดี ลูกแม่แผ่นสี รักช่างสวย
เนี่ยรู้จักแม่แสดงว่าแอบชอบเขาอยู่แน่ๆเลยเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว ไหนมึงบอกไม่คิดอะไรไง
อะไรแล้ว
มึงบอกไม่คิดอะไรไงอุตสาวดี
แล้วเป็นอะไรแล้ว
และตะกี้นี่มึงพูดทำไมเรียกแม่เพ็ญศรีทำไม
เขาไม่ได้คิดว่าอุตสาเขาคิดกับเพนสี
แม่พี่
ลูกแม่แผ่นสี แสนสวย พรบุญ หนุนนำอำนวย
หายทำจริงสองชั้นเนี่ยทำจริง
ได้มาเจอ งานช่วยรับใช้ บอกมักง่าย ว่าไก่ผมง่วงหาว่าเป็น ไก่ง่วงสงาน
ไม่ใช่เหรอ
ไอ้ไก่ก็น่าจะด่า
แม่
เขาว่าก็ไม่ดัน
คุยกันรู้เรื่องเลยเหรอ
แล้วเมื่อฟัง
เฮ้ยคุยกัน
มัน
คุยรู้เรื่องเลย
รู้เรื่องด้วย
มันเลี้ยงมาตั้งแต่อยู่ในไข่ไง
อ๋อเหรอ
เลี้ยงมาพอออกมาก็คุยกันบ่อยไง
คนอะไรพระเอก
นกนกนก
เนาะเนาะเนาะ
อะไรก็ไม่รู้คุยกับหำรู้เรื่อง
ใคร
เออ
บ้าละ
มันคุยกันทุกวันคืนนี้จะสี่พันหรือสองพันห้าดี
เสียตังค์อย่างเดียวนะมึง
เริ่มเมื่อฟัง คมสันแก้มใส
ทำไมอ่ะ
ทุกใจแทบบ้า อย่ามาชวนบ่อย ไก่พี่แล้วไม่ค่อยจะบาย
มันจะบาย
ไปแล้วนะ